วันนี้พามาเที่ยวตลาดสวนขอบฟ้ามาร์เก็ตนะคะ เป็นตลาดเปิดใหม่นะคะ อันนี้วิวหัวค่ำนะคะ คนก็จะเริ่มทยอยมาทานอาหาร เพราะว่าแดดไม่ร้อน เป็นตลาดอยู่ตรงถนนตัดใหม่ สวนขอบฟ้ามาร์เก็ตนะคะ อันนี้บรรยากาศฝั่งตรงข้ามก็ติดกับร้านทันโทนทำโทนนะคะ สีขาวๆ แล้วก็ร้านเปิดใหม่ซิสเตอร์ยำนะคะ อันนี้ถัดมาก็ข้าวมันไก่ลุงอ้วน แล้วก็ร้านเยลโล่นะคะ เป็นปิ้งย่างสองชั้นสวยๆ สีเหลืองตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้และด้านนี้ก็จอดรถสบายๆนะคะ สวนขอบฟ้านะคะ ตลาดสวนขอบฟ้านะคะ บรรยากาศคนนั่งชิลเยอะเลย เหมาะกับช่วงนี้ที่โรคระบาดเราก็ต้องนั่งโป่งๆนะคะ มีเว้นระยะห่าง โต๊ะเตอะจัดให้ห่างกันเป็นระยะอย่างนี้นะคะ ไม่ให้นั่งติดกันนะคะ ก่อนเข้าตลาดก็จะมีการให้ใส่แมส เช็คอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ตลาดน่าเดินมาก สะอาดสะอ้านนะคะ ยังมีให้เช่าที่ขายของได้อีกเยอะเลยนะคะ อาหารคาวหวานมากมาย ทาโกยากิ ขนมครกสิงคโปร์ พิซซ่า ราดหน้า หมูหมัก อาหารตามสั่ง หมูจุ่ม เยอะแยะเลย มาอุดหนุนกันได้นะคะ โอเคนะคะ สวนขอบฟ้าค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ